โดดนั่นเทียนชนวนก็อยู่หันละอยู่ตั้งอยู่กลางนั่น พวกออก เอาดอกอยู่กลางแล้วมันเป็นเทียนชนวนเออ จะเปิดผ้าร่มมาใส่ที่ละเทียนสีดับ มาถึงบ่ อ๋อ นี่พวกกำลังมา พนมมือเด้อ กำลังยางมาเพราะว่าบ่ท่านอุ้ยแม่ใหญ่
เออเป็นหยังดอก
แม่ใหญ่เตรียมตัว
เตรียมจุก
เออแม่ใหญ่เตรียมตัวมามาใหญ่มาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เออ
มา
มาถ่าแล้วแน่
มามามาถ่ายอยู่ถ่ายอยู่อัน
โอ้ยแต่ที่โตนเรา
เออแซมสิฮอดโอ้ย
คนบ่มีลูกมีเต้าคือผู้ขานี่ล่ะ
แม่ครัวก็กำลังมาบาด มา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 ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ เท่ากระจุดเทียนสองเด่นถูกสามดอกเท่านั้นละมามา
อ่ะ
อืม
ถ่าอยู่ถ่าอยู่เพราะว่า
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เทียนดอกหนึ่งกับบูชาพระธรรมเทียนดอกที่เทียนเบื้องซ้ายกับบูชาพระธรรมเทียนเบื้องขวากับบูชาพระวินัย ธูปสามดอกกับบูชาพระ ปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณครับก็เรียบร้อยแล้ว
พ่อใหญ่มาหาอยู่
ลำดับต่อไปขึ้นมาพร้อมกันผมก็จะผ้าขอขมา
มามามา
ตาไม่ใหญ่อยู่
ขันผู้ใดน่ะ
ขันไม่ใหญ่หนอม
เอาลงสักวัน
อ้าว มานั่งพี่ไม่ใหญ่มานั่งพี่
มาที่แหละ
นั่งข้างนอกบ่เอาเอาข้างนอกกับข้างนอกตามสบาย
แต่ว่านั่งแล้วบอก
คนนั่งเนี่ยนั่งเนี่ย
นี่นี่มานั่งที่ก็ได้ บ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาพี่ บ่แล้ว
ใส่ชุดขาวป่านนี่แถดังข้างหลัง ครับลำดับต่อไปผมจะได้ผ้าขอขมาสักกรจังสิได้ไหว้พระรับศีล อนุขันขึ้นไม่ใช่เลย อาสาธุสาธุสาธุ อัจจยังอัจจโย เมพันเต อัจจคมา ยะถาภาเล ยะถาโยยัง ทุกขตะจิตโต อาคารโวปมาโทสัง วินาศสันติ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สลั่งพังพลาด ประมาทคุณพระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมเจ้าก็ดี พระสงฆ์เจ้าก็ดี คุณบิดามารดาก็ดี คุณปู่ย่าตายายก็ดี เนื่องจากบาปพระโลโภ บาปพระโทโส บาปพระโมโห บาปโปราณกรรม บาปเวรานกกรรม บาปปัจจุบันกรรม บาปแต่ปีกายนี้ บาปปีนี้ เดือนนี้ มือนี้ วินาทีนี้ก็ดี จงนำเสียซึ่งโทษ ไปจากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธ
สาธุ
ุ ต่อไปได้พระรับศีล ทีนี้นะสักวัน กราบสามครั้งพร้อมกันครับ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังวะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นิทิตัง
อามะมันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมโสมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพันเต
หมู่บ้านพุทธนิคม หมู่บ้านพุทธนิคมพัฒนานิคมพัฒนา ญาติโยมทั้งหลายที่มา วัดนิคมกิติยารามเพื่อ ร่วมกัน ร่วมกันทำคุณงามความดีโดยการที่วันนี้อาตมาภาพ ในนามตัวแทนคณะสงฆ์วัดนิคมกิติยาราม ได้พาลูกพระวัดนิคมกิติยารามและก็ญาติโยมทั้งหลาย ที่มาร่วมกันในวันนี้เพื่อจะสรงน้ำพระ คือได้ อัญเชิญพระพุทธรูป ที่เราชาวพุทธนับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรา กราบไหว้และบูชาไม่ว่าจะเป็นพระ หรือว่าโยมทั้งหลายก็กราบไหว้บูชาพระพุทธรูปถือว่าเราชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนา มีพระพุทธเป็นผู้นำมีพระธรรมเป็นแผนที่ มีพระสงฆ์เป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองให้เราเดินถูกที่ถูกทาง ให้เราเดินถูกที่ถูกทางก็คือให้เรารู้จัก ว่าคุณงามความดี คือ คิดดีพูดดีทำดีคบคนดีไปสู่สถานที่ดี วันนี้เราได้มีโอกาสได้มาสรงน้ำพระ ก่อนที่จะสรงน้ำพระเราก็ได้ขอขมา ขอขมาพระพุทธรูปบางทีเรา อาจจะ ไปจับต้องพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจับ ด้วยอาการอย่างไรด้วยกิริยาอย่างไร แต่ว่าวันนี้เราก็มาขอขมาพระพุทธรูปและขอขมาพระสงฆ์ อาตมาภาพในนาม ตัวแทนคณะสงฆ์ที่รักษาการเจ้าวาดวัดนิคมกิติยารามก็ ชวนญาติโยมทั้งหลาย มาทำกิจกรรมซึ่งเป็นประเพณี ประเพณีนี้สืบต่อกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายทั้งหลายได้ทำกันได้ขอขมาพระ เป็นสิ่งที่เราได้ขอขมาแล้วให้พระนั้น ยกโทษให้เราไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เราประพฤติปฏิบัติ ในคุณงามความดีต่อไป อาตมาภาพเองก็ ขอ กล่าวว่าด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น เป็นกรรมที่ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ตามที่พลาดพลั้ง อาจจะมีอะไรต่างๆที่พูดไป ญาติโยมทั้งหลายอาจจะฟังแล้ว อาจจะไม่ชอบใจอะไรต่างๆอาตมาก็ขอ
มาส่งน้ำแข็งแล้ว
อโหสิ ถือว่าขอญาติโยมทั้งหลายอโหสิกรรมให้แก่ลูกพระลูกเณรวัดนิคมกิติยารามแห่งนี้ส่วนกรรมอันใดที่เป็นอันดี ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ขอให้กรรมนั้นส่งผลให้ญาติโยมทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปทำประกอบไปด้วยกุศลก็ให้สำเร็จผล ดังที่ทุกคนทุกท่านได้ปรารถนาไว้ดีแล้ว วันนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนคณะสงฆ์ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีพระเจ้าใหญ่ พุทธมงคลอุบลมิ่งโมรีที่ประดิษฐานอยู่ศาลาการประเรียนชั้นที่สองวัดนิคมกิติยาราม บารมีพระเจ้าใหญ่สังกัจจายวัดนิคมกิติยารามบารมีพระเจ้าใหญ่หรือว่าหลวงปู่ทวดอยู่ที่วัดนิคมกิติยาราม บุญกุศลที่คณะสงฆ์วัดนิคมกิติยารามได้ประพฤติปฏิบัติมาในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติได้ทำในทุกวันนี้ บุญกุศลที่ญาติโยมเคยให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนามาในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติและได้ทำในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะภารวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษาญาติโยมทั้งหลาย ให้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวันตรายใดๆจะได้มาพ้องพานให้เจริญยิ่งด้วยอายุ วันนะสุขะพละปฏิภาณธนาสารบริวารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมประกอบไปด้วยกุศลขอไปสำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้ว ตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกผู้ทุกคนทุกประการเถิ
สาธุ
ด